ถ้ามันเหนื่อยเหนื่อยที่จะสมมุติเนี่ย เหนื่อยก็ไม่ต้องสมมุติมัน เมื่อไม่สมมุติมันมันก็ปรากฏเฉยๆที่นี่ ไม่ว่ารูปไม่ว่านามนะ นี่ แม้แต่รูปนามคือ เรานั่งอยู่เนี่ย มันยังไม่มีความหมายอะไรเลย คนที่ฝึกเนี่ย มีโยมบางคนปฏิบัติตามหลวงพ่อบอก ฝึกเอากับลูกกับผัวเนี่ย มองเขาเนี่ยมองเป็นธรรมมองเป็นรูปนามก่อน มองเป็นของไม่เที่ยงมองอาการของรูป ที่มันเปื่อยมันยุ่ยมันเป็นศพเป็นอะไรไป เห็นผมขนเล็บฟันหนังเน่าๆ เหม็นๆ แล้วก็สลายไป ไม่อยู่ในอำนาจของใคร เห็นลูกเห็นผัวเห็นเราก็เหมือนกัน มันก็เบื่อมันก็หน่ายนะมันก็หมดความสนใจ จะมีตัวตนคนสัตว์ที่ไหนได้ จิตมันคล้องมันติดมันขัดเพราะมันไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็เลยหลงมานานแสนนาน เนี่ย <coughs> ญาติโยมนะ ขนาดเห็นกันสดๆเนี่ยในภาพเหตุการณ์ธรรมดาเนี่ย มันยังเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยหลวงพ่อจึงว่าหลวงพ่อไม่เอาเพื่อนก็เพราะอย่างนี้แหละ ไม่เอาเพื่อน ความรักไม่จริงความเกลียดก็ไม่จริง ไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่เคยมีความรู้สึกเรื่องความรักความเกลียด หลวงพ่อก็กิเลสหนาๆนี่เนี่ย ความรักก็เคย มีความรู้สึกว่ารัก ความเกลียดก็เคยมีความรู้สึกอย่างนั้นว่าเกลียด แล้วก็เคยสัมผัสรสชาติของความรักความเกลียด ที่เกิดขึ้นในความรู้สึกนั้นๆก็รู้ดี นี่ มาศึกษาจิตตภาวนาจึงรู้ว่าต้นตอของความรักความเกลียด มาจากไหน เพราะเราหาเรื่องกับเหตุการณ์ ที่เรียกว่ารูปนาม โดยสมมุติว่ารูปนามเนี่ย ซึ่งทีหลังมาเราก็เห็นว่ารูปมันก็ไม่ใช่รูปนามไม่ใช่นามมันน่าเบื่อหน่ายมันน่าเหนื่อย เบื่อแล้วเหนื่อยแล้วที่จะสมมุติอะไร จิตมันก็โล่งๆกับปรากฏการณ์เขาก็ปรากฏ ของเขาอยู่ธรรมดา แต่จิตมันมันโล่งๆเพราะมันเบื่อที่จะสมมุติแม้กระทั่งรูปนามญาติโยมคิดดูสิ แล้วก็เจริญสติ สัมปชัญญะความรู้ตัว ให้เป็นบาทเป็นฐาน อย่างสม่ำเสมอ พิจารณากายเป็นฐานไว้สม่ำเสมอ จิตไม่ห่างจากสมาธิความตั้งมั่น ปัญญาสอดส่อง เป็นระยะระยะไป ต่อเนื่องไหลไป โดยไม่บีบไม่คั้นไม่บังคับ ให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติของเขา เราจะพบว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่มันอยู่ข้างหน้าเราทุกคน อยู่ข้างหน้าเราอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ ค้นหาลงที่นี่เดี๋ยวนี้ ไม่มีเพื่อนขออภัยไม่มีเพื่อน ไม่มีที่รักที่เกลียดขออภัย สนองตัณหาใครไม่ได้ต้องขออภัย นี่มันพูดอย่างนี้เลยนะใครจะว่าหยิ่งก็ช่าง จะอย่างนี้แหละ มันสนองตัณหาไม่ได้ตัณหามีที่ไหนร้อนที่นั่น ตัณหาคือความดิ้นรนของจิต เงียบไปเลยดีกว่า ทำมาหากินก็ทำมาหากินปกติหน้าที่ก็ยังคงดำเนินไป แต่ไม่ได้เพื่อใครสักคนหนึ่ง แม้จะช่วยคนก็แค่สงเคราะห์ เพราะเข้าใจเรื่องทุกข์ วกกลับเข้ามาเรื่องนิมิตที่ค้างไว้นะ เพราะการทำความเพียรอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยการเจริญสติให้มากเป็นบาทฐานเนี่ย หลวงพ่อบอกว่า ขนาดตาเนื้อที่เห็น ตามที่หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยมันยังเชื่อถืออะไรไม่ได้เลย ญาติโยมคิดดูสิ แล้วนิมิตต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะเชื่ออะไรได้ พุทธเจ้าเสด็จก็เฉย เฉย ขนาดนั่งดูตับไตไส้พุงตัวเองยังเฉยคือพิจารณาไปถึงแล้วมันเฉยเลย พิจารณาให้ถึงนะ ให้รอบด้านให้ถึงที่สุดของมันเนี่ยมัน มันเฉยอ่ะคือที่สุดของมันมันเห็นรูปนามเป็นของว่างเปล่ามันเบื่อหน่ายที่จะสมมุติแม้กระทั่งรูปนาม เหมือนนั่งดูรูปแม่เนี่ยหลวงพ่อดูรูปโยมแม่คือคนที่หลวงพ่อรักมากที่สุดดูไปดูมาดูมาดูไป เออเริ่มดูตั้งแต่ รูปร่าง แล้วก็แยกผมขนเล็บฟันหนัง แหวกท้องดู เห็นเป็นเพียงกองกองขยะกองหนึ่ง บูดบูดเน่าเน่าเหม็นคาวมัน มันเป็นปริมาณ ของวัตถุบูดบูด ที่มันมารวมตัวอัดกันไว้ มีปริมาณเท่านี้เหมือนขยะกองหนึ่ง สำเร็จมาจากอาหาร พวกอาหารบูดบูด ในถ้วยในชาม นี่ เอาแค่นี้ก็ได้ หรือจะมองต่อไปว่าอาหารก็คือซากพืชซากสัตว์ สับสับรวมกันมา ซากพืชซากสัตว์ก็ดินน้ำลมไฟ ทำมาจากดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟเองเนี่ย มันก็ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟ ถ้าเราไม่ไปตั้งให้เขาเป็น ถ้าจิตนี่ไม่หาเรื่อง ให้เขาเป็นนะ พอพิจารณาลงมาถึงตรงนี้มันก็เบื่ออีก มันเหนื่อย เอ๊ะนี่เราจะมาสมมติให้มันเป็นดินน้ำลมไฟทำไมเนี่ย อยู่ดีๆมันก็ดีแล้วไม่ต้องไปสมมติเขาหรอกแน่ มันมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ไปสมมติเขาทำไม เขาไม่ได้เป็นดินน้ำลมไฟ ดินน้ำลมไฟเป็นเพียงสิ่งที่เรากำลังคิด กับอะไรบางอย่างที่ปรากฏอยู่ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่เราไปใส่ชื่อว่านี่คือดินนี่คือน้ำนี่คือไฟนี่คือลม เนี่ยแล้วแม่อยู่ตรงไหน มองรูปแม่ จะมองในแง่รูปนาม มันก็เห็นว่ารูปนามเป็นของว่างเปล่าเหมือนกันเหมือนกับดินน้ำลมไฟว่างเปล่าเลย ดินน้ำลมไฟก็สมมุติมาถึงรูปนามเหมือนกันนั่งดูรูปโยมแม่ กายใจเนี่ย จะสมมุติให้เป็นอะไรล่ะ แล้วรูปนี้เขาก็มีคติของเขาก็เปลี่ยนแปรปรวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทีนี้สุดก็สลายไปเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป มันก็เบื่อหน่ายไปหมดไม่รู้แม่อยู่ที่ไหน แต่ที่เราเห็นกันในในปัจจุบันเนี่ยมันมันสมมุติเอามันอยู่ในโลกสมมุติเนี่ยมองเป็นธรรมมันก็เป็นธรรม ความเป็นจริงอย่างหนึ่งก็สมมุติ ในสมมุติเนี่ยธรรมชาติเนี่ยที่ที่รู้จักกันอยู่มันเป็นก้อนทุกข์ เป็นก้อนทุกข์ ก้อนทุกข์ก้อนเนี่ยจริงๆก็คือก้อนธรรม ที่มันทุกข์ในความหมายที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยหมายถึงว่าอาการที่มันยึดยึดสิ่งนี้ยึดรูปยึดนามแล้วมันทำให้เกิด ความทุกข์ขึ้นมาในใจ แต่สภาวะทุกข์จริงๆเนี่ยคืออาการที่บีบคั้นของรูปนามที่ที่มันทนอยู่ไม่ได้เนี่ย นั่นเรียกว่าสภาวะทุกข์นี่มันมีทั้งหมด ในสังขารทั้งปวง เป็นเป็นธรรมดา ของสังขาร แต่ธรรมชาติของทุกข์ที่กดดันบีบคั้นจิตใจที่เราสัมผัสกันอยู่เนี่ยธรรมชาตินี้เกิดขึ้นจากสมุทัย เกิดขึ้นจากอวิชชาความไม่รู้ จิตปรุงแต่ง ดิ้นรนเป็นตัณหา จึงเกิดอาการบีบคั้นขึ้นมา ตรงนี้แหละคือปัญหาที่ทำให้เป็นสัตว์โลกอยู่ ทุกนี้แหละเป็นทุกขสัจจะ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ มองดูรูป โยมแม่ แม่ที่ไหนเนี่ย หลวงพ่อเคยนึกถึงตอนที่ตัวเองร้องไห้หาแม่ เออเนาะ มันจี้ลงไปถึงความไม่รู้มาปรุงแต่งกับผมขนเล็บฟันหนังแล้วเกิดนั่งร้องไห้ฮือฮือกับกับโยมแม่ เท่านั้นแหละหลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่มีเพื่อนแล้ว แม่ก็ไม่เอาแล้วไม่เอามาสนองตัณหาเราอีก พอแล้ว เมื่อไม่เอาแม่มาสนองตัณหาก็ไม่ต้องเอาคนอื่นมาสนองตัณหาด้วยมันเหมือนกันหมด เหมือนกันหมด แต่คนอื่นนี่สิ คนไหนที่ยังภาวนาไม่เป็นเนี่ย แม้แต่หลวงพ่อก็ไม่เว้นเขาจะเอาเราไปสนองตัณหาเขานะทีนี้ แม่เอาลูกไปสนองตัณหาลูกเอาแม่มาสนองตัณหา ถ้าไม่รู้ธรรมะนะ คนที่คบกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เกี่ยวข้องกันอยู่ทุกวันนี้หลงเอากันและกันมาสนองตัณหากันเนี่ย หลวงพ่อต้องเทศ เออแล้วเสียงมันจะดังขึ้นมาไงมันพลังนี่มันพลังเบื่อทุกข์เนี่ย เออ และมันก็พยายามที่จะ อธิบายหรือว่าแสดงพลังนี้ ให้เข้ากระแสจิตของท่านผู้ฟัง ให้ได้ สำหรับคนไหนที่ศรัทธาธรรมะดับทุกข์จริงๆเนี่ยหลวงพ่อเอาจริงนะเรื่องเนี่ย ยิ่งอยู่ใกล้หลวงพ่อแล้วแล้วก็ อืม ควันออกหูเนี่ยคนไหนที่ ไม่เข้าท่า แล้วไม่ง้อด้วย คุณจะเอาทุกข์หรือคุณจะเอาธรรม นี่ เอาอย่างนี้แหละ จะเอาทุกข์หรือจะเอาธรรมเอา จะเป็นทุกข์ต่อไป แต่เอาคุณคุณเอาธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมไปแล้วเนี่ยมันก็เงียบหมด เพราะมันเป็นธรรมแล้วนี่ เป็นธรรมก็จบ ถ้าไปในทางทุกข์แล้วก็ไม่จบไปเรื่อยๆ ภาพของโยมแม่เนี่ยที่เห็นกันโต้งๆจะจะแจ้งแจ้งเนี่ย มันก็ยังเชื่อถืออะไรไม่ได้เลยญาติโยมเอ้ย แล้วนิมิต ความฝัน อะไรต่างๆเนี่ย มันจะเชื่อถืออะไรได้ หลวงพ่อภาวนาไปเนี่ยยังทำความเพียรนิมิตเกิดขึ้นเกิดไปเกิดมาเกิดมาเกิดไปมันมองเป็นธรรมมันก็เลยเลือนหายไป แล้วใจมันก็ไม่ปรารถนาจะเห็นนิมิตอะไร นานๆมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องสักที แต่เมื่อเรามองเป็นธรรมอยู่เสมอเมื่อสติของเราเด่นขึ้น สติต่อเนื่อง ไหลเหมือนน้ำไหลเนี่ย อะไรกระทบมันเป็นธรรมเป็นธรรมไป นิมิตมันก็หายไป ถึงมันจะปรากฏหรือไม่ปรากฏมันก็ไม่มีอิทธิพลอะไร แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องว่า นั่งสมาธิแล้วขอให้เกิดนิมิต หรืออย่าเกิดนิมิตอะไรก็ไม่แล้วไม่ต้องหาเรื่อง เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับความหมายใดๆอยู่แล้ว เนี่ย เพียงแค่รู้ตัวเนี่ยฝึกขั้นพื้นฐานในการรู้ตัว นั่งยิ้มยิ้ม ลองดูสินี่ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปอย่าบีบคั้นนะ อย่าบังคับ ไม่มีคำว่าบังคับ หล่นบ้างได้บางก็ช่างมันค่อยๆทำไป เมื่อทำมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันจะทำง่ายมันจะค่อยๆง่ายเข้าง่ายเข้าง่ายเข้า จนกระทั่งมันไหลไปเหมือนน้ำไหลต่อเนื่องกันไป ไม่ ไม่ ไม่นอนทั้งคืนก็ได้ ไม่ง่วง ทั้งวันน่ะทำทั้งวันเช้าจดเย็น บางทีอ่ะ หลวงพ่อก็ยังบอกอย่างหลวงพ่อนั่งตากแดดเนี่ย ทีแรกมันก็ไม่แดดนะก็นั่งอยู่ไอ้ใต้ต้นไม้นี่แหละ แต่นั่งไปนั่งไปเนี่ย มันไม่ลุกไปไหน แดดมันก็ส่อง ส่องก็ไม่ลุก เมื่อจิตมันสงบลงไปมันมีฐานของสมาธิอยู่บ้างแล้วมันก็ไม่เคยสนใจความร้อนความหนาวอะไรหรอก มีก็เหมือนไม่มี รู้สึกก็เหมือนไม่รู้สึก ไม่ใช่ตายด้าน พลังของสมาธิมันมีอยู่ มันมีปีติหล่อเลี้ยงอยู่ จิตมันสงบลง มันมีความตั้งมั่น เฉยรู้เฉย นี่พอพลิกมาทางด้านสติปัญญา มันก็เห็นปรากฏการณ์ โลกทั้งโลกเป็นปรากฏการณ์เดียวคือกระทบเดียวกระทบเดียวกระทบเดียวคือแค่เห็นแค่กระทบเนี่ย มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้ รูปกับนามเป็นของว่างเปล่าอยู่เสมอ ไม่ว่ากระทบคราใดหรือในความรู้สึกเนี่ยที่ที่รู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวญาติโยมรู้ไหมว่าที่รู้ตัวรู้ตัวเนี่ย มันเป็นแค่ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ที่ว่างเปล่าเนี่ย ก็เห็นอย่างนี้ว่ารู้ตัวคือปรากฏการณ์ที่ว่างเปล่า ไม่มีบัญญัติใดๆขึ้นมา กวนหัวใจ ไม่มีธรรมะใดที่ต้องปฏิบัติอีก เนี่ย ไม่มีธรรมะใดที่ต้องปฏิบัติอีก เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจนั่นแปลว่ากำลังปฏิบัติอยู่ แต่กิเลสเขาพยายามที่จะให้ปฏิบัตินะให้มีธรรมะปฏิบัติธรรมะใดข้อไหนอะไรมาปฏิบัตินั่นคือกิเลส มันชอบเอ่ยชื่อธรรมะ แต่ทางสติทางปัญญาเนี่ยเขาไม่มีธรรมะข้อไหนมาปฏิบัติหรอก เพราะมันไม่มีตัวตนคนสัตว์อะไรที่ไหน เมื่อไม่มีตัวตนคนสัตว์แล้ว แล้วใครจะเป็นคนปฏิบัติ เอา ใครปฏิบัติใครมาสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อจะปฏิบัติอะไร ใครปฏิบัติถามดูสิเนี่ย เช่นเรานั่งภาวนาอยู่เนี่ย ถามที่ว่าใครเป็นคนภาวนา ใครอวดตริตั้งตัวตนขึ้นมา ในท่ามกลางปรากฏการณ์เหล่านี้ ไม่ได้มีใครมีเขามีเราตั้งแต่แรกแล้ว แล้วจะปฏิบัติอะไร อ้าว แล้วกัน จะปฏิบัติอะไร จึงว่าปฏิบัติอย่างนี้แหละปฏิบัติเหมือนไม่มีใครปฏิบัตินี่แหละนี่แหละคือการปฏิบัติ ของแท้นะทีนี้ กิเลสเขาก็แยบแยบเข้ามาถ้ามันไม่เข้มเนี่ย ถ้ามันเข้มกิเลสเขาก็ไม่ไม่แยบ แยบมาก็หมดอิทธิพล ตัวปฏิบัติจริงๆแล้วจึงแค่มีสติรู้ว่าไม่ต้องปฏิบัติอะไรนั่นแหละ ระวังจะปฏิบัติ ทุกครั้งที่ปฏิบัตินั่นแหละนั่นแหละ คือทุกข์เลยแหละ ก็มันไม่มีตัวตนคนสัตว์เราเขาตั้งแต่แรกแล้วแล้วจะมีใครอุตริขึ้นมาปฏิบัติอะไรแล้ว ปรากฏการณ์เหล่านี้ เขาก็มีของเขา โดยไม่ต้องปฏิบัติอะไร จึงว่าเขาพอดีอยู่แล้วไง ปรากฏการณ์นี้เขาพอดีตามเหตุตามปัจจัยของเขา มันหยุดหมดนะ โล่งหมดนะ จิตมันโล่งๆนะ โล่งแต่รู้นะ รู้อะไร ก็รู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนคนสัตว์ หรือมีความหมายใดๆ รู้เงียบ รู้ละรู้เฉย รู้ว่าง รู้แบบไม่มีเรื่องอะไร นั่นแหละ รู้อย่างนี้ เอาแล้วที่คุยกันอยู่โลกเนี่ยเขาพูดเขาคุยกันอยู่คืออะไรเขาก็เขาคุยตามสมมุติไง ก็แค่นั้นนะ มันไม่ตอบเลยซ้ำไป แต่มันเข้าใจเอง ศีลธรรมนี่รู้จักหมด ธรรมเนียมปฏิบัติอะไรต่างๆที่เขา ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยเรื่องเด็กๆรู้หมดเลยเข้าใจ บางคนจะเป็นจะตายไปกับไอ้ รูปลักษณะหรือรูปแบบอะไร พิธีอะไรบางอย่างไม่ทำไม่ได้ต้องทำให้ได้ถ้าไม่ทำมันจะผิดอย่างนั้นจะผิดอย่างนี้ โธ่เอ้ย โธ่เอ๋ย จะดิ้นไปถึงไหน พิธีที่เขาทำเนี่ยขนบธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยเขาแค่สร้าง สร้างให้เป็นอุบาย เพื่อกระตุ้นจิตจิตใจ นะ ให้เข้าหาธรรมเท่านั้นเนี่ยมันเป็นแค่อุบาย อีกอย่างมันก็แค่เป็นการจัดระเบียบทางสังคม ให้เป็นหมวดเป็นหมู่ให้มันเรียบร้อย เรื่องระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติอะไรต่างๆเนี่ยเช่นพิธีสมาทานศีลเนี่ย หลวงพ่อพูดบ่อยเรื่องนี้พิธีสมาทานศีลใช่ไหม จนบางคนคิดว่า ศีลจะเกิดขึ้นเพราะต้องสมาทานถ้าไม่สมาทานศีลศีลจะไม่มีจะเกิดไม่ได้การสมาทานศีลเนี่ย เป็นเพียงการให้ตั้งเจตนาตั้งใจคือใจเนี่ย โดยอาศัย สื่อจากตัวบุคคล แต่จุดมุ่งหมายนั่นคือต้องการให้จิตระลึกนึกถึงความเป็นปกติ สำรวมจิตเนี่ยสำรวมจิตรักษากายวาจา จิตนะ จิตเนี่ยมันตั้งไว้เลยตั้งจิตตั้งใจตั้งเจตนาไว้ว่าข้าพเจ้าจะควบคุมไม่ให้เกิดพฤติกรรมอย่างนี้ เพราะพฤติกรรมอย่างนี้เป็นการเบียดเบียนข้าพเจ้าเห็นโทษจิตของข้าพเจ้าเนี่ยจะจะควบคุมไว้อะควบคุมความอยาก อยากฆ่าเขา คือไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวความเท็จไม่เสพสุรายาเมาเป็นต้น เรื่องของจิตนะ เพราะทุกข์มันก็ไปอัดอยู่ที่จิตทำผิดเนี่ยทุกข์ไปอัดที่จิตกายวาจาไม่รู้เรื่องหรอก จิตเนี่ยสำคัญเนี่ย เวลาที่สมาทานศีลเนี่ยก็ต้องการให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เป็นการกระตุ้นจิตวิญญาณของคนเราเนี่ยให้ระลึกนึกถึงความเป็นปกติที่ไม่เบียดเบียน คือต้องการตัวนั้นเนี่ย แม้ไม่ต้องสมาทานเองไม่ต้องสมาทานอะไรเลยถ้าจิตนี่มันกำลังระลึกถึงธรรมชาติที่ว่า เป็นปกติไม่เบียดเบียนถ้าเบียดเบียนมันเป็นทุกข์มันมีโทษมันเบียดเบียนนี่ แล้วก็เว้นเสีย โดยไม่เกี่ยวกับพิธีสมาทานศีลอะไรเลย ตัวศีลมันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย เห็นไหม เข้าใจหรือยัง นั้นธรรมเนียมปฏิบัติที่หลวงพ่อยกตัวอย่างเช่นการสมาทานศีลเนี่ย จึงมีไว้กระตุ้นจิตวิญญาณมันเป็นแค่สื่อเป็นแค่อุบายวิธีกระตุ้นจิตวิญญาณ ให้เข้าถึงธรรมชาติของศีลเนี่ย ใช้เป็นเพียงตัวกระตุ้นเฉยๆนะไม่ใช่ตัวศีลนะการสมาทานศีลมะยังพันเตวิสุงวิสุงเขาว่าขอศีล เนี่ยก็ว่าศีลไปตามลำดับเนี่ย พวกนี้ไม่ไม่ใช่ตัวศีล ไม่ใช่เป็นศีล แต่เป็นวิธีการกระตุ้น ให้ธรรมชาติของศีลเนี่ยซึ่งมันจะเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่ที่ใจ บางคนสมาทานหมดวันก็ไม่เกิดศีล ทำพิธีอะไรต่อมีอะไรวุ่นวายพิธีทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้เกิดศีลเกิดธรรมอะไรเลยก็มี รับศีลหมดวัน แต่ว่าสมาทานศีลหมดวันแต่ก็ไม่ได้ศีลสักตัว เพราะศีลมันอยู่ที่จิตเจตนาตั้งใจ ที่จะไม่กระทำความผิด ไม่เบียดเบียนเนี่ยอยู่ที่นั่น คนบางคนไม่ผ่านพิธีอะไรเลย แต่เขาก็เว้นชั่วเขาทำดีจิตใจเขาผ่องใส เขาไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรมันก็จบแล้ว ไม่รู้ไม่รู้จักด้วยว่าศีล นะ ที่เขาขีดเขาเขียนกันไว้เขาอธิบายอะไรต่างๆไม่ไม่สนใจคำอธิบายเรื่องศีลไม่สนใจคำอธิบายเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาก็ไม่สนใจคำอธิบายอะไรทั้งนั้น ก็ได้ เพราะธรรมชาติในใจของเขาเนี่ย มันเป็นธรรมหมดแล้วศีลก็อยู่อยู่กับเขาหมดแล้วสมาธิปัญญาก็อยู่กับเขาหมดแล้วโดยที่เขาไม่สนใจชื่อ ศีลชื่อสมาธิชื่อปัญญาหรือธรรมเนียมปฏิบัติใดๆเลยก็ได้ คนพวกหนึ่งก็ได้แต่มาลูบคลำชื่อของศีลสมาธิปัญญา แล้วก็มาลูบคลำธรรมเนียมปฏิบัติ รูปแบบอะไรต่างๆอย่างเนี้ย วุ่นวาย ซึ่งมันเป็นเรื่องเรื่องเด็กๆเรื่องหยาบมาก บางทีดูดูไปก็เหมือนเรื่องไร้สาระ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงมีไว้จะปฏิเสธ ทั้งหมดก็ไม่ได้แต่เราจะพยายามให้ทุกคนเนี่ยทำพิธี หรือเกี่ยวข้องกับธรรมเนียมปฏิบัติอย่างไม่งมงาย บางอย่างที่ไม่มีประโยชน์ก็ตัดทิ้งไปเลยบางอย่างพอมีประโยชน์อยู่บ้างเราก็เก็บไว้ แต่ ต้องให้ ปฏิบัติอย่างไม่งมงาย ให้เข้าใจว่าที่ปฏิบัติเนี่ยคือมีจุดมุ่งหมายยังไง ต้องให้เข้าใจ ไม่ใช่แบกยึดปฏิบัติไปลูบคลำไปยึดไปกลายเป็นศีลพัตตปรามาสไป เรียกว่าปฏิบัติลูบคลำศีลพจน์ คือข้อวัดปฏิบัติอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าปฏิบัติด้วยความงมงายคือไม่เข้าใจ ล้วนเป็นศีลพัตตปรามาสทั้งนั้น ไม่ทำมันก็เป็นทุกข์อีกมันมีอะไรที่มันคล้ายๆมีอิทธิพลบีบคั้นกดดัน ในทางจิตอยู่อันนี้เรียกว่าศีลพัตตปรามาส มันเหมือนมีพลังทิพย์พลังมืด หรือมีเดชมี อะไรที่มัน ขลังขลัง มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์อะไรซ่อนอยู่เมื่อไม่ทำแล้วมันจะมี อันเป็นไปทำแล้วมันจะได้ดีมีเป็นอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของตัณหานะ สีลัพพตปรามาสเนี่ย มันขวางกั้นมรรคผลนิพพานสิ นี่ เหมือนคนลูบคลำเนี่ยแบบลูบคลำข้อวัดต่างๆทำแบบคนตาบอดลูบคลำของอะไรบางอย่าง โดยที่ไม่เข้าใจ จะพูดว่าเป็นเรื่องงมงายก็ได้ พิธีในทางพุทธศาสนาเนี่ย เรื่องเดียวกันเนี่ย เป็นเรื่องงมงายก็ได้เป็นเรื่องของสติปัญญาก็ได้ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคือพระพุทธรูปเนี่ย ถ้าชาวพุทธเราไม่เข้าใจนะ พระพุทธรูปจะมีไว้เพื่อเพื่อเสริมตัณหาเท่านั้น พุทธรูปเนี่ย เห็นพูดพระพุทธรูปทีไรก็ก็คือเกิดตัณหาทุกที มันคล้ายๆกับว่าพระพุทธรูปมีอะไรในนั้นน่ะที่มีความศักดิ์สิทธิ์พอที่จะช่วย สนองตัณหาเราได้เราก็ กราบไปก็ขอพรไปใช่ไหม ขอพรนะเพราะเพราะว่าตัณหาเนี่ยในใจมันเรียกร้องอยู่ว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าต้องการอะไร ข้าพเจ้าก็ไปกราบพระเพื่อขอพรการกราบพระเพื่อขอพรให้ได้อะไรเอามาเสพเนี่ยอันนี้การกราบอย่างนี้ การกราบพระอย่างนี้กราบพระพุทธรูปอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าศีลพัตตปรามาสหรือเป็นความงมงายไปแล้ว